สองทุ่มรอติดตามนะจ๊ะ นี่ Ghost Lab พี่ไอซ์ฮะ <laughs> พี่ชา พี่ต่อ รอดูเลยนะฮะห้ามพลาดห้ามพลาด ท่านแรกครับ คุณณิชาณัฏฐณิชา โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวยมากๆสวยมากๆคือแต่งตัวจัดเต็มมาสำหรับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
Virtual Premiere ในครั้งนี้เลย
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ มีแบบธีมอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ การแต่งตัวในครั้งนี้
เอ่มเรียบแต่ว่าสนุกค่ะ
นี่ โอเค เหมือนกับภาพยนตร์เลยที่ต้องรอติดตาม เนอะโอเค
ค่ะ
ตื่นเต้นมากไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าหนังเรื่องแรกด้วยอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นมากว่ามันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง
เออ เอาล่ะ เดี๋ยวได้คุยกันเพิ่มเติมแน่นอนนะครับ
เหรอคะ
spoil ตัวเองหน่อยฮะ spoil ตัวเอง
สบายเลย
spoil ตัวเอง
เออ
เป็นแฟน
หรือว่าจะให้ spoil ตอนไป cast ดีฮะ
เออ อ่ะได้
อ่า
อะไร
อ่
อะไร
ขอโทษนะ
า อ่า
โอ๊ย
ผมผมผมไม่ได้ตั้งใจจะพูดเรื่องนี้เลยนะฮะ เอาจริงๆ
ทำไมเหรอ ตอนตอนไป cast คือเป็นอะไรเหรอ
คือ
เอาจริงๆผมไม่รู้เรื่องนี้เลยฮะ
เอ้ยนี่เราพี่พูด
เออ คือผมเนี่ย
ผมว่าผมว่าเรื่องนี้ให้พี่กอบเล่าครับ
ขึ้นมาทำไมพี่ต่อ
เอาพี่ก๊อฟเล่าได้โอเค
คือคือตอน casting เนี่ยเราเราก็พยายามจะ มีมีคนแนะนำว่าเอ้ยมันมีดาวรุ่งดวงดวงใหม่ที่แบบมีฝีมือมาก
โอ้โห
อ่า
ชื่อณิชาเราก็ไม่เคยรู้จักณิชาไหน เขาก็พยายามติดต่อไปเอ้ยเราเอามาลองดูแล้วกัน
ครับ
น้องคนนี้ไม่รับโทรศัพท์ครับ
ไอ้ยะ
อ่าแล้วพอพอรับเสร็จปุ๊บ
ไม่ใช่
ก็เราก็นัดวันมา casting ไม่มาครับ
ไอ้ยะ
อ่า
เออ
เราก็ถามเฮ้ยน้องคนนี้เขายังไงเขาเขามีอะไรเหรอเขาไม่อยากร่วมงานกับเราหรือเปล่าเราเกลียดเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเช็คคำตอบไปบอกว่า หนูติดไปให้กำลังใจคนว่ายน้ำข้ามทะเลอยู่ค่ะ
โอ้
เอา
โอ๊ย
เราก็โอ้โหเราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเนอะเราก็ต้องให้เขาไปให้กำลังใจ
คนเราทุกคนนะคะไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นใครหนูเชื่อว่าแบบทุกคนเคยเถียงกันอะ
อืม
ว่าแบบ ผีมีจริงไหม แล้วทำไมคนนี้เจอคนนี้ไม่เจอทั้งที่ยืนอยู่ที่เดียวกันคนนึงเห็นคนนึงไม่เห็นหรือแบบ
อืม
พวกภาพถ่ายติดวิญญาณหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามันเป็นอะไรที่ถกเถียงกันมานานมากแล้วหนูรู้สึกว่าพล็อตที่พี่ก๊อฟหยิบมาทำอะมันเป็นอะไรที่
ครับ
น่าสนใจอะค่ะน่าตื่นเต้นว่าเราจะเอาผีมาทดลองเป็นวิทยาศาสตร์ได้ยังไงอะค่ะด้วยวิธีไหน
อืม อืม
ด้วย ตรรกะความคิดแบบไหนที่เอามาเป็นวิทยาศาสตร์ได้อะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันแปลกใหม่แล้วก็น่าตื่นเต้นดีค่ะเพราะเพราะตอนที่หนูอ่านบทแล้วก็คุยกับพี่ก๊อฟครั้งแรกอะหนูยังแบบเฮ้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
เอ้ยมันเจ๋งอะมันมันแปลกดีอะค่ะมันไม่เคยมีใครหยิบเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันอยู่ในชีวิตเรามาทำ
อืม อืม
ก็เลยน่าติดตามค่ะอยากให้ทุกคนดูค่ะ
เนอะ ขนาดแค่